ทอเทพสถิต มาทักไปหาลูกค้าก่อนเนาะตัวนี้นะครับแบรนด์ Pinion ครับป้ายหนังแท้ครับหนังวัวนะฮะเป็นงานป้ายหนังสีแทนปั๊มจมปั๊มด้วยความร้อนครับป้ายหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลสอดเข็มขัดด้านหลังหูเข็มขัดตัวนี้นะครับเป็นงานโชว์ริมแดงด้านหลังเป็นงานหูคู่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานผ้าญี่ปุ่น สิบเจ็ด ออนครับเป็นงานผ้าสลาฟ นะครับเป็นงานผ้าสลาฟ สิบเจ็ด ออนครับผ้าตัวนี้จะไม่กระด้างมากครับ feel เป็นงานผ้าญี่ปุ่นจะไม่ลงแป้งเยอะเป็นงานผ้าสลาฟจะมีความนุ่มนะครับใส่สบาย ตัวงานเย็บครับทางแบรนด์เดินได้สามเส้นย้ำกระเป๋าครับนะครับโลโก้ทางแบรนด์ตัวนี้เป็นงานปักขนนกขาวแดงครับ นะครับชื่อรุ่น Cardinal ครับชื่อรุ่น Cardinal ครับ นะครับ อ้วนต้องบอกทักอ่ะทักทักเฟซด้วยเขาจะได้รู้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง นะครับตัวนี้นะครับชื่อรุ่น Cardinal นะครับเป็นงานทรงกระบอกเล็ก เป็นงานทรงกระบอกเล็ก นะครับผ้าสิบเจ็ดออนผ้าญี่ปุ่น ผลิตเอวยี่สิบแปดถึงสามสิบหกนะครับตัวนี้ผลิตเอวยี่สิบแปดถึงสามสิบหก นะฮะ ตัวงานครับกระเป๋าเล็กครับเป็นงาน โชริมครับรีเวทครับเป็นงาน ทองแดงครับปักขนนกขาวแดงนะฮะ กระดุมครับ จะเป็นงาน ทองแดงครับปั๊มแบนแบบนี้เลยครับ นะครับ สวยครับสิ้นเดือนต้องจัดแล้วขอบคุณครับ นะครับพ่อค้ายังไลฟ์ทุกวันอยู่นะครับตอนนี้ยังไลฟ์ไลฟ์ทุกวัน ด้านในครับด้านในด้านใน เนี่ยครับด้านในครับ detail ด้านในเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผ้าญี่ปุ่นสิบเจ็ดออนครับ Cardinal นะครับแล้วก็ด้านหน้าครับ ใส่สบายๆครับตัวนี้ นกแดงครับตัวนี้นะครับกระเป๋าด้านหน้าครับสกรีนครับงานโพ้งครับเป๊กหมุดเป็นงานทองแดง เนี่ยครับ สินค้านะครับงัดออกมาให้ดูนะครับต้องได้แบบนี้ทุกตัวต้องได้แบบนี้ทุกตัวครับ นะครับต้องได้แบบนี้เลยครับ ขอดูตะกร้าเก้าสิบได้ครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอตะกร้าสามสี่ก่อน นะครับ ตัวนี้เป็นงาน ริมแดงครับเป็นงานริมแดงนะครับ ผ้าญี่ปุ่นสิบเจ็ดออนผ้าญี่ปุ่นสิบเจ็ดออนครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นงานริมแดงครับเย็บลูกโซ่ครับแบบนี้ เนี่ยครับ งานเย็บขาด้านในครับ งานเย็บขาด้านในครับ รายละเอียดตามภาพเลยถ่ายจากสินค้าจริงนะครับถ่ายจากสินค้าจริง นะครับแพ็กเกจครับ แพ็กเกจจะเป็นกระเป๋ายีนหนึ่งใบนะครับแพ็คใส่กล่องของทางแบรนด์ไปด้วยครับ นะครับ